อันนี้คืองามแท้อันนี้แม่ อันนี้แม่งามแฮงซื้อไปให้เพิ่นก่อนนะ อันนี้
มีอะไรอีกคะ
นี่ค่ะ
จ้าแล้วก็นี่นะคะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ ปักนัดนี่ก็ได้กินอยู่ได้เอาไปเฮ็ดไอ้ผัดเปรี้ยวหวานไอ้เวลาล่าเพิ่นมาแล้ว ถ้าไอ้ออยซื้อถวายเพิ่นออยต้องเอาเงินออยไงออยก็เลยบอกแฟนออยว่าให้เราจ่ายสดก่อนเดี๋ยวออยสิโอนให้เพราะว่า ออยตั้งใจถวายออยต้องเอาเงินออย
ทั้งหมด223 บาทจ้า
223.
เอาครบเนี่ยเราก็จะหยิบใส่ถุงอยู่แล้ว
<laughs> ได้แล้ว โอเค